สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9 นาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดการประชุมวิชาการ 40 ปี ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยในหัวข้อ The Essence of Internal Medicine เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบ 40 ปีที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์มีแพทย์จากสาขาต่างๆเภสัชกรพยาบาลบุคลากรด้านสาธารณสุขนักศึกษาแพทย์และแพทย์ใช้ทุนร่วมการประชุมกว่า 2,800 คน โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่อายุรแพทย์อาวุโส 8 คนที่ได้รับรางวัลผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดชีวิตเพื่อประกาศเกียรติคุณในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพด้านอายุรกรรมมาอย่างต่อเนื่องมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะเสียสละและเป็นแบบอย่างให้ผู้ประกอบวิชาชีพด้านอายุรกรรมท่านอื่นๆและพระราชทานเกียรติบัตรแก่ปูชนียาจารย์อายุรแพทย์ 14 คนจากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยจัดการประชุมนี้ขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 เมษายน 2567 มีผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรแพทย์ทั้งในและต่างประเทศร่วมปาฐกถาในหัวข้อสำคัญต่างๆ เช่น เวชบำบัดวิกฤต อดีต ปัจจุบันและอนาคต และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งทางด้านวิชาการและการใช้ชีวิตสู่อายุรแพทย์รุ่นใหม่นอกจากนี้ยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการแพทย์ไทยและนิทรรศการแสดงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมุ่งมั่นช่วยเหลือให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการด้านการแพทย์อย่างทั่วถึงทั้งยังมีการนำเสนอผลงานวิจัยของแพทย์ประจำบ้านในระดับต่างๆและการมอบรางวัลแก่ผู้ที่มีผลงานดีและดีเยี่ยมด้วย เวลา 15:59 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยส่งร่วมงานบุญสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี 2567 โดยมีนายเสลิมชัยกรมสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนายคำพันธ์ อันลาวันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงส่งน้ำพระพุทธรูปประจำสถานเอกอัครราชทูตทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์จำนวน5รูปซึ่งนิมนต์มาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว3รูปและไทย2รูปจากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และทรงร่วมพิธีบายศรีสู่พระขวัญโดยมีหมอพรอนุวงศ์สุริวงศ์เป็นผู้ประกอบพิธีบายศรีสู่พระขวัญอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมพิธีให้มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยและภยันตรายทั้งปวง การทำพิธีบายศรีสู่ขวัญชาวอีสานมีความเชื่อว่าเป็นการเชิญขวัญให้อยู่กับเนื้อกับตัวซึ่งนอกจากจะทำให้อยู่ดีมีสุขแล้วยังจะส่งเสริมให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งมีสติไม่ประมาท จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงและการขับร้องเพลงของนักแสดงทั้งชาวไทยและชาวลาวอาทิการแสดงกายกรรมห่วงเหล็กการแสดงฟ้อนหมู่ชีวิตใหม่ชาวม้งการขับร้องเพลงบ้านเกิดเราการขับร้องเพลงยามแลงบ้านเฮาการแสดงฟ้อนสาวผวนม่วนซื่นการแสดงกายกรรมเลื่อนลอยเตะชามการฟ้อนรำและขับร้องหมู่เพลงแววคำทูลลาว โอกาสนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 คณะนักร้องขับร้องเพลงถวายพระพรทรงตัดเค้กและพระราชทานแก่ผู้ร่วมงาน งานบุญสงกรานต์ปีใหม่สถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐบาลภาคธุรกิจและประชาชนยังเป็นการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามร่วมกันด้วย
องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2567 ซึ่งปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้รับการจัดสรรงบประมาณ 9 โครงการหลัก 139 กิจกรรมในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดสงขลาพัทลุงและจังหวัดสตูลโดยมีผลลัพธ์ที่คาดหวังคือการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่การยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในครัวเรือนที่ยากจนการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นให้ได้มาตรฐานเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด พร้อมกันนี้ได้รับฟังแผนการพัฒนาและกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษา และรับฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ รวมทั้งเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาพิเศษ ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งเดียวในภาคใต้ที่เปิดสอน ด้วยตระหนักถึงความต้องการของตลาดบุคลากรการศึกษา เพื่อความเสมอภาคของประชาชน พร้อมกับเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ ที่เน้นสมรรถนะการปฏิบัติให้นักศึกษาจนสามารถสร้างชื่อเสียงในระดับชาติ และระดับนานาชาติได้มากกว่า 30 รายการในแต่ละปี
องคมนตรีประชุมและติดตามการปฏิบัติงานมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนเมษายน 2567 ที่อาคารอำนวยการกลางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนากาธิเบศรดำริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีทำบุญประจำปี 2567 โดยได้ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลและร่วมกิจกรรมสะเกล้าดำหัวตามประเพณีล้านนาเพื่อขอสุมาคารวะรดน้ำขอพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเพื่อประชาชนสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นองคมนตรีมอบโล่พร้อมใบรับรองและเกียรติบัตรการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงคาร์บอนต่ำและยั่งยืนตามแนวทางโครงการหลวงแก่ผู้นำชุมชนจากจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายน่านและแม่ฮ่องสอนรวม10แห่งที่ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อลดผลกระทบจากความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศโดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงและมหาวิทยาลัยมหิดลพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงปัจจุบันมีต้นแบบชุมชนโครงการหลวงคาร์บอนต่ำและยั่งยืน 22 แห่งและจะมุ่งมั่นพัฒนาอีก 17 แห่งให้ครบทั้ง 39 แห่ง ต่อจากนั้นนายจรัญ ธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ 7/2567 มีวาระต่างๆอาทิขอพิจารณาอนุมัติหลักในการจัดงานโครงการหลวง 2567 ที่กรุงเทพมหานครเดือนสิงหาคมและจังหวัดเชียงใหม่ในเดือนธันวาคมณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จในการดำเนินงานในโอกาสครบรอบ 55 ปีโครงการหลวง ในตอนบ่ายได้ประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนเมษายน 2567 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิและหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงานอาทิความก้าวหน้าโครงการวัคซีนวัยรุ่นโครงการหลวงป้องกันยาเสพติดได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและอันตรายของยาเสพติดเสริมสร้างทักษะชีวิตสร้างเครือข่ายเยาวชนและติดตามประเมินผลซึ่งในเดือนเมษายนได้จัดอบรมศูนย์พัฒนาโครงการหลวงถ่ายทอดความรู้การแปรรูปผลผลิตในพื้นที่เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตไอศกรีมเส้นสปาเกตตี้อบรมการจัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชน งานจัดอนุรักษ์ดินและน้ำ 900 ไร่ ในพื้นที่รวม 5 ศูนย์ดำเนินการแล้ว 555 ไร่โดยที่โครงการหลวงมุ่งมั่นขับเคลื่อนงานตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางการสืบสานรักษาและต่อยอดสิ่งที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสู่การสร้างประโยชน์แก่ประชาชน ประเทศชาติและชาวโลก
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกร ผู้ประสบปัญหาขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ในจังหวัดเชียงราย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 23,205 กิโลกรัม แก่เกษตรกรและราษฎรกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ 3 หมู่บ้าน ในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจำนวน 95 คน ซึ่งประสบปัญหาเมล็ดพันธุ์ข้าวเจือปน ผลผลิตขาดคุณภาพจำหน่ายไม่ได้ราคา และไม่สามารถเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ขยายต่อได้ ครอบคลุมพื้นที่เสียหาย 1,547 ไร่ โดยมีนายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ณ วัดสันหลวงตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สาย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติมูลนิธิชัยพัฒนาจึงมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสุริจังหวัดเชียงรายดำเนินงานผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีเกษตรกรในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนด้วย